อะไรเป็นเนื้ออะไรใช่ไหม
แพะแพะแพะ
แพะนะ
ครับ
อ๋อมีงานอะไรอ่ะวันนี้เดี๋ยว
ก็มีก็ เรียกพวกมากินเนี่ย ก็ทำงานเหนื่อยมาหลายคืนแล้ว
อ๋อ เนื่องในโอกาสอยากกิน
วันนี้ อยากกิน
อ๋อ <laughs> อ๋อไม่มีโอกาสพิเศษเนาะ
ไม่มี
อยากกิน
อยากกินก็เหนื่อยมาหลายคืนแล้ว
เหนื่อยมาหลายคืน
หลายคืนแล้ว ก็อิ่มมาทุกคืนนั่นแหละ
เหนื่อย เหนื่อยมาหลายคืนอิ่มทุกคืนแต่วันนี้อยากกินอยากกินแพะ
แต่วันนี้ อยากกิน ครับ
อ๋อ อันนี้แพะของจริงนะ
ของจริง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 
แพะของแท้ครับเนาะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนต้มนะก็ใส่กะทิใส่อะไรเข้าไปก็เป็นแกงเลยเนาะ
ครับครับครับ
ที่บอกว่าเหนื่อยก็เนื่องจากนี่ครับนะนี่เราให้ดูเลยนะครับอันนี้เป็นสถานที่เขาเรียกเป็นอาคารนะสำหรับเด็กๆเรียนอัลกุรอานนะครับนะเรียนศาสนานะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับนะอย่างที่บอกว่าที่ดินเนี่ย เขาบริจาคมาหลายปีแล้วนะครับไม่ได้สร้างประโยชน์แต่ว่า ผู้นำของเรารุ่นนี้นะครับเอามาทำให้เกิดเป็นเขาเรียกเป็นประโยชน์สาธารณะเนาะให้เด็กๆได้เรียนนะครับ ก็เลยวันนี้ก็บอกตามตรงว่าเราจะแกงแพะเนี่ย เพื่อ ให้คนงานได้กินแล้วกันเนาะ
Ni kaki ni.
ไม่ใช่คนงาน บอกแล้วว่าเหนื่อยมาก หลายคืนแล้วอิ่มมาทุกคืน แต่คืนนี้อยากกินแพะเท่านั้นเอง
อ๋อแค่นั้นเองอ๋อสรุปก็คือว่าเนื่องในโอกาสอยากกินแพะ
ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวกับงาน
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับงานครับเนาะ
ไม่เกี่ยวกับงาน
อันนี้เคยเห็นไหมขาแพะขาแพะ <laughs> นี่ครับเนาะ
ในโอกาสเหนื่อยมาหลายคืนแล้ว
เนื่องในโอกาสว่าเหนื่อยมาหลายคืนแล้วนะครับเนาะ
แต่ก็อิ่มกันทุก
วันนี้ก็อยากกินเนาะอยากกินอยากกินก็เลยแกงแพะซะหน่อยดอกkambing
อยากกิน
harga berapa kambing ni เดี๋ยวถามป้าดอหน่อยราคาเท่าไหร่
Tak ada raka. Jadi orang mari beri baricak ya.
อ๋อ
Oh, jadi ช่วยพวกkerja ni kak. จะกินอะไรก็ให้
แสดงว่ามีคนบริจาคแพะ
เออ เออ
ให้คนที่มาช่วยงานได้กินอ๋อ
แล้วก็เตือ
สรุปก็คือที่ดินก็มีคนบริจาคเนี่ย แพะก็มีคนบริจาค
ทรายก็คนบริจาค
ทรายก็มีคนบริจาคด้วย
เออ
อ๋อทรายนี่ทรายที่ถมนี่นะ
ที่ถมนี่เขาให้
อ๋อมีคนบริจาคเนาะ เขาทำประโยชน์ เพื่อเป็นให้เด็กๆได้เรียนได้ปะได้
อ่าฮะ
เด็กๆได้เรียนศาสนา
ศาสนาใช่
ได้ แล้วก็เอาวิชาความรู้ทางศาสนาพัฒนาหมู่บ้านของตัวเองได้อ๋อ
อืม
gitu gitu โอเค terima kasih Pak Dare.
อ่า